เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่นพุ่น สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง สุผู้สุคน ลิงลิงนั่งลงลูก
ลิงเต้นให้ปะลุง
สบายดีปะลุง สบายดี สบายดี เต้นอยู่เนาะ เออ คางกระต่าย บ่เจ็บบ่ลูก โอ้ย สมอง แพง แพง แพง
ไม่เศร้าเลยบ่
ผีเป่าน้อง ผีเป่าน้อง ผี เออ ถืกคางกระต่ายเติกเลย บ่เจ็บบ่ สมมุติว่าแข็งแท้ ผูก อยากโดดแล้วกระโดด ตึง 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 โอ้ย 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 โพดเลยห้าม โพดหลาย บ่นอนง่ายดอกปะลุงเอ้ย 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพุ้นแหละ แต่ละมื้อนะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพุ้นแหละ ตึง ตึง จ้ะ ดึง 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 โอ้ย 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 ดึง เฮ้ย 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 ดึง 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 เฮ้ย
ลูกชิ้นในท้ายนี่ไหน
มันเขียนไว้อยู่ 70 อะ ลูกชิ้นตัวใด
นะ
เขียนไว้อยู่ 70 ดึง เฮ้ย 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 เมื่อยเด้ โอ้ย เฮ้ย หู หาวเลยลูกเอ้ย อีแม่ก็ไปเกี่ยวข้าวมามืดมื้อ อีแม่ก็เมื่อย อยากนอน อยากหลับแฮง
อีแม่อยากหลับบ่จ๊ะ หนูยายก่อน
กลับมาแล้วก็มาเลี้ยงลูกต่อ ลูกต่อ พี่น้องเอ้ย บ่หลับบ่นอนง่าย ดึง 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 เฮ้ย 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 ผุด ถืกคางกระต่ายอีกซะเนาะ
ทางนี้ไม่เจ็บหรอ แม่ลิงเป่าให้ เฮ้ย แม่ทาผิวคือกัน ทาตัวนี้แนวคือสีผ้า คือกันบ่
อย่าทาหนา ทาแต่ผิว ทาแต่แขน
อ้าว อุ้ย พี่สีผ้าบ่
สีผ้านี่ใส่
บ่แม่น มันเป็นคือการ์ตูนนี่แหละ
อย่าลอยอย่าทา มันบ่แม่นของเด็กน้อย
แม่ นี่แม่ซื้อให้ลิง พญาซื้อให้ลิงมาแต้มหูนี่บ่ แบบนี้บ่ พญาซื้อมาให้ลิงแต้มหูนะ
เฮ้ย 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 ปึ้ง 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 จะ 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 โอ้ย สั่งดี สั่งดี สั่งคนนี่เด้ เมื่อยเด้ เมื่อยเด้ เมื่อยนำคนนี่ คนมีแต่หาว มีแต่เต้นนี่ เว้าแล้วดังปึ้งขึ้น ว่าเลยดังปึ้งขึ้นพุ่น
คนสัว
ไผสัว
น้องมีบุญ
น้องมีบุญสัว บักชั่ว บักชั่วบักชั่ว เฮ้ย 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 เฮ้ยพุ่น บ่จับโดดกระโดดเองได้นี่นะได้ เมื่อยแล้ว เอิ้นเมื่อยแล้วเฮ้ย
ยังจับ
เฮ้ย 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 จึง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 โอ้โหโหโหอ่ะยืน จืนจืน จืน ตื่นตื่น ปิดไว้ลูก ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน ปิดปิด เฮ้ยเฮ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยน้ำข้นเด้เอ้ย เอ้ยฮึบ เอ้ยฮึบ ปิด นี่ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
ไม่ไว้ก่อน
จึงจึงจึง
หน้าอิงแต่งขึ้นหน่อยแล้ว
ทักทายสบายดีปะลุง ทักทายสบายดี ทักทายสบายดี ทักทายสบายดีเด้อจ้า ทักทายสบายดีเด้อครับ เออ ม่วนบ่
ยืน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 
เยอะเยอะเยอะ
ปูดปูดปูดใช้ได้ยืนปูดปูดปูด
เนี่ยก็
เอาให้ยินสลัดปิดปิดปิดมาเมืองไหนอี เอ้ยเอ้ยอีทนาบอกสลัดปูดปูดปูดสลัดสลัด
จักอีหยังเออลิงน่ะบ่บ่รู้เรื่อง
เอาแต่เรื่องอะไรอีทนะว่าสลัดปูดปูดปูดสลัดปูดปูด
มื้ออื่นน้องนานะแม่บ่
อันนั้นนักกัน
มื้ออื่นไปสิไปนายกมือขึ้น
ดิ้ง
ยกมือขึ้น
ดิ้ง
ยกมือขึ้น
น้องมีบุญ
แหนบ่ไป ขี้ข้าน นอนอยู่เฮือน
บ่ต้องได้ตู้น้ำเด้อได้ตู้สองอันนั่น
ขี้ข้านนอนอยู่เฮือน
ตู้นะ
ขี้ข้านนอนอยู่เฮือน ขี้ข้านนอนอยู่เฮือน
ขี้ข้านเลยบ่เอาตู้ให้ได้
เออขี้ข้านบ่
บ่ไปโรงเรียน
ขี้ข้านบ่ บ่แม่นน้องมีบุญอยู่ขายของกับแม่ใหญ่ น้องมีบุญหาเงินกับแม่ใหญ่อยู่เฮือน
หยัง โอ้ย
น้องมีบุญหาเงินกับแม่ใหญ่อยู่เฮือนเอามา
เอากระสิน
เนาะ เอาตัวนี้มันจังนิ่ม
โอ๊ย หนักมันขึ้นจะมากนี่
น้องมีบุญขายของอยู่เฮือนบ่ลูกบ่ เออ
ขอของ
มีลูกค้ามาอุดหนุนช่อยบักหลาย บักหำหลายอยู่บ่ลูก หึ ได้ขายดีอยู่บ่
ดีครับ ว้าว
ขายของดีบ่
บ่
หึ ขายของดีอยู่บ่
บ่
เอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
น้องมีบุญด้วยไปดี
ยังบ่เซาอยู่เป็นหวัดนี่ หำได้ขายของดีบ่ลูก หึ หึ หมานบ่
หมาน
หมานบ่ อยู่เฮือนน่ะหมานบ่
บ่หมาน
หำอยู่เฮือนขายของ ฮู้จักความคือหยังนี่
บ่หมานครับ
อีแม่ไปเกี่ยวข้าว บักหำอยู่เฮือนขายของ เฝ้าฮ้านนะลูกเนาะ
แม่
เอ้ย คือว่าคนฮู้แท้
ไปเกี่ยวข้าวกับแม่นะ
คือว่าคนฮู้แท้
อีแม่นี่ก็ไปบ่เกี่ยวข้าวกับแม่นะ
คือมาหาเงินเองเป็นแต่น้อยแท้เด้ บ่ หาเงินเองเป็นแต่น้อยแท้เด้ คนนี่ เออ คือมาหาเงินเองเป็นแต่น้อยแท้น้อ หาเงินเองเป็นแต่น้อยแท้เด้
หาเงินเองเป็นแต่น้อย
เออ
มาแม่ หาเงินนะ
บ่ หาเงินใช้เองบ่ลูกบ่ หาเงินซื้อนมเด้อ
เอ้ย ลิง
หาเงินซื้อนม
หาเงินค่ากะแลมบ่
หาเงินซื้อนมเด้อ
แม่ ลิงหาเงินค่ากะแลมบ่
ซื้อนมซื้อเพิดนะลูกเนาะ อ่ะ ซื้อนมซื้อเพิด
แม่ ลิงก็ซื้อแนวกินบ่
เออ อ่ะ ซื้อนมซื้อเพิดบ่
แม่ ลิงซื้อแนวกินบ่ แนวกินข้าว ลิงก็ซื้อแนวกิน
อ่ะ ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
ปลาเมียมา
ซื้อเพชรบักหลา
สิ่งที่ยาวจ้ะ
ร้องเพลงดู
ปลาเมียมาเลย เจ็บบ่ เจ็บบ่ แลบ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  ที่จะไปเซย
ยังเกาะลองไหม
ปลาเมีย ปลาเมียบ่ได้อาย ใจบ่ ใจบ่ แลบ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  ก็อย่าไปเฉย
เต้นนำนี่ติ
ปลาเมียยังมาเลย ปลาเมียมาเลย ใจบ่ ใจบ่ แลบแลบ
งงเลย งงเลย
ไอ้งง ลิงหลิงเหรอ
หลาเป็นหยัง อ่ะ เต้น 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 อ่ะ เต้นสาเต้น
ปลาเมียมา
เออ บักหลาก็อยากเต้น อ่ะ เต้น
ปลาเมียบ่ได้อาย ใจบ่ ใจบ่ เอ้า แลบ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  แลบ ก็อย่าไปเซย
เอ้า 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 ฮึบ ฮึบ อึบ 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 อึบนะแม่ บักหลาก็อยากเต้น เอ้า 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 บักหำก็อยากเต้น ลิงบ่ชวนน้องเต้นนี่ เต้นอยู่ผู้เดียว เต้นนำแน่
เต้นโลดป่าเมียมาเลยอาย
เอ้า
ใจบ่ ใจบ่ แล้วแต่น้องก็อย่าไปเซย
เอ้ย ร้องเพลงน้องเต้น อ้าว เต้น
ป่าเมียมาเลย ป่าเมียมาเลยอาย ใจบ่ ใจบ่ แล้ว
โอ้ย ป้าลุงรำคาญเสียงเลยแหละ เสียงแหลมๆ น่ะ
เสียงไผ
เสียงลิงนั่นแหละแหลมๆ
เอาเดี๋ยวครู เนี่ย น้องมีบุญเดี๋ยวพาให้เขาฟังเพลง
จึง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 
ป่าเมียมาเลย ป่าเมียมาเลย
จึงจึง
ใช่ปะ ใช่ปะ
โอ้ย ยาวแล้ว ป้าลุงรำคาญแล้ว เออ เต้น เต้น เต้นซะ เต้น เต้น ยัง ยัง ป้าลุงเอ้ย จะพารำคาญบักหล่าเด้อ บักหล่าอยากเต้น
ป้าลุงอย่ามารำคาญลิงลิงใด
เป็นกำลังใจให้ลิงลิงกับน้องมีบุญในเด้อ อยากเต้นพุ้น
อยากเต้น ลิงอยากเต้น
เอ้า เอ้า ดึก เอ้า
มาเมียมา มาเมียมา เออ เจือ
ดึก ดึก เอ้า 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 เจะ จึง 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 เอ้า จะ จึง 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 จะ จึง จึง
มาเมียมา
อีแม่เมื่อยเลยลูก เกี่ยวข้าวแล้วยังบ่เมื่อยเท่ามาย่อเจ้าได้นี่ โอ้ เต้น เต้นซะ
นี่แม่ หาคือจะคือใจถามว่าเกิดอะไรลิง
มาปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อนจังเต้น เต้น เต้น
มาเรื่องขัดใจได้เลย บุกกระทางลิงลิง
คุณยาย
คุณยาย ขัดใจได้
คุณยายครับ สวัสดีครับ คุณยาย
คุณยาย
อีแม่เมื่อย บ่ไหว ข่อยปวดแขน ข่อยย่อพรเข่ากับพอแฮงแหละ สิมาให้ย่อเจ้าอีก อยากเต้น อยู่กับท่าแม่มื้อนี้กับท่าแม่ว่าเต้นหมดมื้อ จับแล้วก็ใส่โยงโยง ยังมาอยากเต้นอีกอยู่ บ่เมื่อยบ่
ป่าเมีย มาเมียมาเลย เมื่อยครับ ผมเมื่อยครับ
ไป ไป พอ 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 พักผ่อน พักผ่อน มาฮอดนี่ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ลิงลิงกับน้องมีบุญเด้อ สบายดี